นะครับสำหรับคนที่อยากสุดประเทศเนี่ยก็มีคนกำลังทำกับผมอยู่ก็คือ งบเบรกอย่างเดียวเกือบ 400,000 บาท ซึ่งแน่นอนล่ะทุกคนการแก้ปัญหาทุกอย่างบนโลกใบนี้อาจจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาแต่สุดท้ายแล้วเราจะชวนทุกคนมาช่วยกันวางแผนว่าเราจะใช้เงินยังไงให้มันถูกต้องกับการใช้งานและการมาจ่ายเงินหนึ่งครั้งคุณจะแก้ปัญหานั้นไปได้จริงๆหรือเปล่าคุณมีชุดป้องกันนี้ไว้เนี่ยคุณไม่ต้องเสียเงินหลักแสนนะเว้ย ต้องบอกตรงๆว่ารถไฟฟ้าหรือว่าทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่ศูนย์เวลาเขามีการพูดกันมาเสมอไม่ว่าคุณจะซื้อรถไฟฟ้ารุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยเพราะระบบช่วงล่างสำหรับผมคือมันทำอะไรก็ได้มันไม่ได้ไปทำให้แบตมันเสื่อมเสียไม่ได้ทำให้รถมันหมดการันตี โอเคครับเราต้องรู้ถึงปัญหาของการที่เราจะแก้ปัญหาก่อนแล้วกันเนาะหลายๆคนมักจะมีปัญหาอยู่ที่ตำแหน่งแรกก่อนเลยก็คืองานที่ชื่อว่าระบบช่วงล่างละกันนะครับและส่วนที่2ที่ทุกคนมักจะมีปัญหากันก็คือหน้าตารถหรือว่าความสวยงามเนี่ยมันไม่ถูกต้อง <laughs> มันไม่สวยหรือมันไม่หล่อนั่นเองนะครับ โอเคหนึ่งเลยนะถ้าสมมุติมีเงิน 50,000 บาทอย่าแก้ปัญหาช่วงล่างอย่างเดียวนะ ส่วนตัวเลยคือถ้าเป็นคนขับรถไม่ได้เร็วเลยเนี่ยใช้คำว่าไม่เร็วเลยคือไม่เกิน120 140เนี่ยใช้งบแค่ 20,000 กว่าบาทคือการซื้อเจ้า Tein Enduro Pro Plus เข้าไปเนี่ยพี่ว่าโช้คตัวนี้น่าจะนุ่มที่สุดในตลาดเหตุผลคือที่มันนุ่มเนี่ยแน่นอนมันเป็นโช้คระบบ twin tube แล้วมันไม่ยุ่งกับสปริงเลยมันไม่ใช่ strut ปรับเกลียว ถ้าโช้คตัวอื่นในตลาดจะเป็นระบบ monotube เช่น Profender อาจจะตอบโจทย์ถ้าน้องขับรถเร็วด้วยและที่สำคัญถ้าขับรถเร็วอยากให้ตัวไวๆอยากให้โช้คหนึบแน่นซึ่งแน่นอนแหละคำว่าหนึบแน่นเนี่ยมันเป็น strut ปรับเกลียวยังไงมันมีความกระด้างเพิ่มขึ้นมาแน่นอนที่สำคัญคือในงบ 50,000 บาทเนี่ยโช้ค Profender ในค่าตัว 45,000 เนี่ยรองรับกับคนที่ขับรถเร็วต้องการโช้คให้ตัวไวแก้ปัญหาเรื่อง body roll ได้เยอะจะตอบโจทย์แต่ถ้าสมมุติเพิ่มงบมาอีกสัก 10,000 มันจะมีโช้คที่ชื่อว่า RSR ตัว Brace I แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเกินงบเราอีก 10,000 บาทนะเพราะค่าตัวเขาอยู่ที่ 60,000 บาทแต่เขารับประกัน 2 ปีผลิตจากประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นโช้คที่ในความเร็วต่ำเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าเขากระด้างกว่าโช้ค2ตัวเมื่อกี้นะแต่สิ่งที่สำคัญคือพอความรถมันลอยขึ้นจากความเร็ว 80 ไปถึง 190 ที่รถมันสามารถขับได้เนี่ยแม่งจบช่วงล่างในโช้คตัวเดียวได้เลย ฉะนั้นหมายความว่าถ้าในระบบช่วงล่างสำหรับพี่เนี่ย งบ 50,000 บาทสามารถไปได้จบแต่ถ้าไป RSR อย่างเดียวเนี่ยความสวยงามน้องอาจจะไม่ได้ไงน้องอาจจะต้อง เอามาเลือกว่าเฮ้ยบางทีไม่ได้ขับรถเร็ว สมมุติในมุมมองพี่ถ้าเงิน 50,000 บาทเนี่ยที่น้องพูด เอาเงินไปซื้อโช้ค Tein Pro Plus 1ชุด ล้อเดิมติดมาขอบ 19 พี่ไม่ได้ขับรถเร็ว ยางเดิมของน้องแม่งเป็น Continental แม่งก็นุ่มเงียบอยู่แล้ว พี่ใส่ล้อ Flow Forming เข้าไปชุดหนึ่ง ซึ่งแน่นอนแหละ ล้อที่น้ำหนักเบาลง การกินแบตก็น้อยลง ที่สำคัญคือล้อเนี่ยในล้อ Flow Forming เนี่ยค่าตัวมัน 36,000 บาท ของเก่าอาจจะ turn ได้อีกนิดหน่อย อาจจะอยู่ในงบประมาณที่ 36,000 ไปบวกกับ 20,000 นิดๆมัน 50,000 นิดๆมีส่วนลดมีของ turn พี่คิดว่า 50,000 คุ้มครองได้แน่นอน ถ้าเป็นความสวยงามเลยในงบ 50,000 เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าล้อติดเดิมเนี่ยบางคนมาเป็นขอบ 19 รู้สึกว่ายางมันไม่เต็มล้อมันยังไม่สวย รถมันเตี้ยเกินไป เหตุผลคือเวลาเราไปขอบ 20 เนี่ยถามว่าในราคางบ 50,000 สามารถทำได้ไหมหนึ่งเลยล้อที่คนเล่นกันยุควันนี้ก็จะเป็นล้อพวกล้อตระกูล Flow Forming ค่าตัวก็ประมาณ 42,000 บาท รัดกับยางเกาหลี หรือยางเริ่มต้นที่ร้านเราสักชุดหนึ่งประมาณ 20,000 ปลายๆเนี่ยก็ประมาณ 60,000 กว่าบาท ของเก่า turn ได้อีกประมาณ 10,000 กว่าบาท เบ็ดเสร็จอาจจะเพิ่มส่วนต่างนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถจบงานได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ต้องการความสวยงาม และรู้สึกว่าช่วงล่างเดิมอ่ะมันขับได้พออยู่แล้วแต่สำหรับคนที่แม่งขับรถโคตรเร็วเลย แล้วรู้สึกว่าล้อเดิมก็หล่ออยู่แล้ว ไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาเปลี่ยนล้อ แน่นอนแหละ สิ่งที่คุณต้องการในคนที่ขับรถเร็วเนี่ยหนึ่งคุณต้องการช่วงล่าง ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณต้องการช่วงล่างที่เร็วขับดี แน่นอนแหละ เราคุยกันแล้วว่าเมื่อกี้ step นุ่มคือ Tein โช้คที่คุณต้องการคือระบบ monotube และฉะนั้นหมายความว่าคุณต้องเล่นไม่ Profender ก็ RSR และแน่นอนเลย ยางเดิมคุณขับเร็ว ขอบ 19 ที่มันเป็นยาง comfort อยู่แล้ว คุณก็ต้องมาซื้อยางเข้าไปใหม่ ซึ่งยางในกลุ่ม 2 3 5 4 5 R19 เนี่ย กลุ่มนี้คุณอาจจะต้องขยับไปเป็นพวกยางตัว High Performance ต้องเปลี่ยนแค่ว่าเปลี่ยนประเภทยางดีกว่า คือการเปลี่ยนประเภทยางคือแต่ก่อนคุณใช้ยางนุ่มเงียบ คุณอาจจะต้องกระโดดข้ามมาเป็นพวกยางสปอร์ต คือเรายกตัวอย่างให้ฟังว่า ในยางที่มันเป็นยาง High Performance เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนประเภทจากนุ่มเงียบไปเป็นยางสปอร์ตก็จบได้เช่นเดียวกัน ขยับงบมาเป็น 100,000 บาทเนี่ยต้องเอาเลยคือ 1 ถ้าสมมติจะทำรถสวยหล่อ แล้วไม่โหลด ตัวแรกคือโช้คเป็นตัว 25,000 ล้อเบาขอบ 20 ชุดหนึ่ง 42,000 ซื้อยางอีกชุดหนึ่งประมาณ 20,000 ปลายๆผมขอตีเป็นเลขกลมๆว่ายางเนี่ยคือ 30,000 30,000 บวก 25,000 บวกโช้คบวกล้อ 1 ชุดเบ็ดเสร็จรวมกันประมาณ100,000คุณได้ล้อยางโช้คใน step ใช้งานที่นุ่มที่สุด เนียนที่สุด เพราะยางที่เราจะจัดเราจะจัดเป็นสเปคนุ่มเงียบให้ แต่กลับกันถ้าสมมุติว่าเฮ้ยในเงิน 100,000 บาทต้องการซิ่ง ผมก็จะมองว่า ล้อแม็กก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากลงทุนอยู่แล้วอะแล้วก็ยางเนี่ยก็จะใช้ยางเกาหลีเหมือนเดิม แต่สุดท้ายโช้คอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อมาเป็นตัว Profender เพราะว่าเหตุผลคือพอเป็น Profender เนี่ยคุณจะทำให้รถคุณเนี่ยแก้อาการ body roll ได้เยอะ เหมาะสำหรับคนที่ขับซิ่งด้วย ฉะนั้นการลงทุนระบบช่วงล่างล้อยางอ่ะผมอยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วใช้ยาวๆ ที่เหลือสลับยางอย่างเดียวแม่งจบเลย ฉะนั้นถามว่าในงบ100,000ก็อาจจะได้ล้อยางโช้คแล้วก็ turn ของเก่าได้มาเป็นส่วนลดประมาณนั้นครับ แต่กลับกันถ้าอีสาย performance จัดๆ ไม่ต้องการเปลี่ยนล้อมาเหมือนเดิมในงบ100,000สำหรับผมผมก็เลือกนะโช้คเนี่ยถ้าอยากไปสุดก็ไป RSR เลยในงบ 60,000 บาท เอาเงินมาเปลี่ยนยางเป็นยางตัวท็อป ซื้อผ้าเบรก Nexter Pro Spec หน้าหลังเข้าไป สำหรับคนไม่แต่งรถแล้วแม่งต้องการซิ่งจัดล้อเดิมนี่แม่งก็สุดโลกไปเลย ฮะงานการที่เราทำรถเนี่ยเราต้องรู้ว่าอยากแก้ปัญหาอะไร และเราจะแก้ปัญหาเราจะไม่กลับมาแก้ปัญหาเดิมแล้ว นี่คือแนวทางพี่ โอเคสำหรับคนที่ไม่จำกัดงบเนี่ยในมุมพี่ที่พี่เคยทำมาละกัน ซึ่งปัจจุบันก็เหมือนคันนี้ที่พี่ขับอยู่นั่นแหละ อย่างปัจจุบันคันนี้ใส่ล้อ Flow Forming ค่าตัวอยู่ประมาณ 42,000 ฉะนั้นใครอยากบานปลายเนี่ยจาก 42,000 ยาวไปถึง 185,000 ในล้อ Forged ที่เป็น 2 ชิ้นเนี่ยคุณเลือกได้เลย แล้วแต่คุณที่คุณจะมาผ่านกับล้อละกัน แต่เรื่องยางเนี่ยผมคงมองว่ามองเป็น2ประเด็นละกัน ในเงิน 40,000 กว่าบาทเนี่ยคุณต้องเลือกฝั่งละ คุณซีเรียสเรื่องนุ่มเงียบเปล่า ถ้าคุณซีเรียสนุ่มเงียบ คุณต้องไปโยโกฮาม่า Advan Decibel V552 ผมคิดว่ายางตัวนี้แม่งนุ่มเงียบที่สุดในตลาด กลับกันถ้าสำหรับคนที่แม่งต้องการยางซิ่งแล้วต้องการในงบ 40,000 กว่าบาท คุณก็ไปจัดโยโกฮาม่า Advan V107 หรือกับกันใครแม่งบอกอุ้ยเงินกูเหลือเงินกูเยอะอยากใส่ 4S ก็จัดไป 50,000 กว่าบาท ก็อยู่ที่คุณจะลงทุนแล้วว่าคุณจะลงทุนยางเท่าไหร่ ล้อยางเราจบไปแล้วสำหรับช่วงล่างถ้าจะเอาสุดแล้วจะเอายางดีมาคุ้มครอง จะเอาความเร็วต่ำเทพด้วยสำหรับผมผมก็จะไป RSR นะ เพราะว่าตัว ช่วงล่างเนี่ยในงบ 60,000 บาทเนี่ยแม่งน่าจะ cover หมดทีเดียวเลยสำหรับผมที่ปัจจุบันผมพูด step เนี้ยเพราะรถผมใช้งานอยู่ แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าถ้าอยากลงทุนแล้วรู้สึกคุ้มค่าที่สุดในวันนี้ผมก็เลือกเป็น Cayenne นะพอค่าตัวมันอยู่ประมาณแสนกลางๆแต่ถ้าคุณอยากให้หน้าตาเบรกมันหล่อขึ้นอ่ะก็มาแสนปลายๆก็จะมีพวก Cadillac CHV อาจจะมีพวกZ20 เข้าไปบางคนชอบ นะครับสำหรับคนที่อยากสุดประเทศเนี่ยก็มีคนกำลังทำกับผมอยู่ก็คือ งบเบรกอย่างเดียวเกือบ 400,000 บาท ก็จัดไป Endless หน้าหลังก็มีให้เหมือนกัน ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณอยากจะทำรถขนาดไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่เราพูดมาเมื่อกี้มันคือเรื่องเกี่ยวกับ performance ล้วนๆเลยเนาะล้อยางโช้คเบรกถูกปะแต่กลับกันวันนี้มันก็จะมีระบบแต่งตกแต่งภายในเช่นคาร์บอนภายในที่เป็นเกรด PPEX เช่นคอนโซลกลาง หัวหมอนข้างหลังนะครับ พวงมาลัยแล้วก็ตัวขอบแอร์ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็มันเป็นจุดที่ว่ามันคือความสวยงามภายใน ซึ่งแน่นอนแหละมันก็มีความสวยงามภายนอกที่ตอนนี้มันมีออกมาแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ลิ้นหน้า แล้วก็ ducktail แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสปอยเลอร์ด้วยที่มันกำลังจะเข้ามาในอนาคต รถ BYDSEAL เนี่ยสำหรับคนที่งบเหลือแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ชุดป้องกันเนี่ยผมชุดอะไรที่มันเป็น gadget ที่บางคนมองว่ามันไม่สำคัญ แต่สำหรับวันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญ เพราะว่าปัจจุบันรถผมใส่อยู่คือ Iron Work คือชุดป้องกันระบบแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ ชุดนี้มันค่าตัว 25,000 สำหรับคนที่จะทำรถเต็มหรือคนที่เฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะรักษารถ อยากจะ save แบตถ้าวันหนึ่งคุณแต่งรถไปถึงคุณโหลดรถเนี่ยการที่คุณไปกระแทกเข้าแบตแล้วแบตมันมูลค่าสูงสุดของรถเนี่ยคุณมีชุดป้องกันนี้ไว้เนี่ยคุณไม่ต้องเสียเงินหลักแสนนะเว้ย และคุณลงทุนแค่ 25,000 บาท แบตคุณแม่งโดนการ safety ค่อนข้างเยอะ ซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกตรงอย่างคันนี้แม่งเตี้ยซึ่งเราก็ขูดเหมือนกัน มันไปขูดโดน Iron Work มันไม่ได้ไปขูดโดนแบต สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ฝากช่องทาง P2013 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE แอดนะครับ ในเบอร์โทรศัพท์ หรือใครอยากคุย consult กับผมก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษารถทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับคนที่พบเจอปัญหาละกัน ผมอยากให้ทุกคนมองว่ารถยนต์มาอยู่กับคุณน่ะ คุณเจอปัญหาจุดไหน คุณแก้จุดนั้น แก้ปัญหาให้มันถูกจุด ปัญหามันจะได้ไม่ต้องลามไปถึงจุดที่อยากจะขายรถ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โหนกP2013ด้วยนะครับ สวัสดีครับ